มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่มีของดองเลย
อืมไม่มีผักอีกแล้วมื้อนี้ผักมันแพงหรือไงวะ นี่ครับโมเดลครับ
ชัตโต้วิว ภาษาที่ไหนแล้วเนี่ย ชั่วโมงครึ่งยาวนิดนึง
ตัวขึ้น
เอากลับไปบ้านด้วยเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี
ตัวใบนี้เนี่ย เท่าไหร่นะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่บาท ยิ้มหน่อย บาย ทั้งรถเลย มีไหมเนี่ยคน
Matterhorn Matterhorn ปาร์คปิดหมดแล้ว อยากเล่นเลยเสียงคนแก่ยังเล่นได้
เออ
นี่น่าจะยากนะ
มีให้เช่าไหมครับ อยากจะไปละ เรื่องนู้นหน่อย
เริ่มเย็นแล้วล่ะ ไม่เห็นภูเขาเลยอ่ะ
เสียใจด้วยไม่เห็นภูเขา
Matterhorn อยู่ไหมเห็นอะไรเลย เจ็บไหม
ไม่
แม่คะนิ้งสวิต ไม่แรงคือ
นี่คือ เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่
เนี่ยเหรอ อ๋อให้เช่า ให้เช่าด้วย
ก็เช่าข้างนอกก่อนนะ
ออกได้หรือเปล่าคะ
ออกได้ครับออกก่อนนะ
อ๋อ พอถึง
เหลือแค่นี้เองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเรา
เราลงไปอีกสถานีหนึ่ง มันเล่นได้ทั้งวันเลย ขึ้นมานี่ต้องเดิน
ซ้ายลงซ้าย
เราจะได้ไม่ต้องเรียนสองอัน
เออของอันนี้แหละ ไปแล้วเว้ย เอาเท้าลง เออ ใช้เท้าใช้เท้า ใช้เท้าเลย เอารถพี่ รวดเดียวเลยจากจุดเมื่อกี้เลย รวดเดียวปะล่ะ
เขาปักลงไป
ใช่ แต่บอกว่าเนี่ยใช้เท้าแต่ใช้เท้าแตะแตะเดี๋ยวจะไปข้างไหน
พอลงขวาอ๋อพอลงขวามันก็จะไปทางขวา พอลงซ้ายมันก็ไปทางซ้าย สิบจุดสิบอะ
ไม่เคยกลัวคนสูงอายุนี่ก็เล่นสกีกันเลย
เขาต้องร่างแข็งแรงไม่งั้นกระดูกจะเบี้ยวห่างให้ไว้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเนี่ย ลุงเนี่ยแปดสิบเนี่ยเล่นอยู่เรื่อย
อืม
ช้ามากนะเธอ
ไปแล้ว เดี๋ยวไปเก็บให้ครับเดี๋ยวไปเก็บให้
โอ้ยไม่ตายเถอะ
โอ้ย ครับครับ
เหนื่อยเลย <laughs> สู้ๆพี่
เหนื่อย
ไหวไหม
ไหว
พักก่อนพักก่อน
กี่รอบแล้วครับเนี่ย
สามรอบ
โอ้
ไปเลย
เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกมากเลย
ไปอีก
คุ้มค่าเลยไหมอีกสักสามรอบไงไหวไหม
ไม่ไหวแล้วมันไหวแต่ว่าเราต้องเราต้องไปขึ้นรถ ที่จะไปอิตาลีมันเป็นตั๋วจองไว้แล้ว
อ่าฮะ อ๋อโอเคโอเคไปไปงั้นก็รีบไป สิบเก้ายูโรเลยนะ เราเปลี่ยนที่ ไป ที่สถานีไหนนะ
โดโมโดโมโดโซล่า คุณมาสวิตได้คุณก็ต้องมาอิตาลีได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
มั้ง
มาจากสวิตตั้งทั้งตัว
เพราะว่าใช้วีซ่าเดียวกัน
อ่าฮะเดี๋ยวลองดูบนรถ
Information zum Eurocity nach Mailand. Der Eurocity nach Domodossola, Gleis drei,
ปล่อยยุ่งอะไรกับเมียดู
dieser Zug umgeleitet.
จะดูไง
For the Intercity eight service to
ไม่ให้ ดู
คนเขาจะได้รู้ไงคนเขาจะได้รู้ไง
the Intercity eight to
ไม่ให้ดู
ว่าจองจากเว็บไหน
Bern, Zürich, Romanshorn three. This train eight to Eurocity.
ตอนนี้เข้ามาแล้ว อยู่ในประเทศอิตาลี
ขอโทษนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่
โดโมโดโซลา
เราต้อง
ไม่มีคำประกาศอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าหลับนี่ก็เลยเลย
เดี๋ยวเราต้องนั่งต่อไป
มิลาน
มิลาน
มิลานโน มิลานโนเซนทรี